ที่สยาม Discovery The Exploratorium Space ที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านความคิดสร้างสรรค์ ใครสายแฟร์ต้องมานะคะ ไฮไลท์ปีนี้มาอัปเดตเทรนด์ Fall Winter สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึง Spring Summer สองพันยี่สิบหก แบบเจาะลึกกับแบรนด์ Import สุดฮอตใน Discovery Selection ไม่ว่าจะเป็น Damson Mather Open Y Y Adder Error Ambush Studio Nicholson A Cold Wall คือจะเป็นสาว feminine สาย street หรือมินิมอลบอกเลยว่ามีให้ทุก character จริง ๆ และสายช็อปต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าช็อปครบ ห้าพัน บาทเนี่ย ได้รับฟรีไปเลย Discovery Selection Tote Bag สุดชิคนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนลดพิเศษอีกมากมายด้วย ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ต้องรีบมาก่อนของหมดนะคะ ที่สยาม Discovery เท่านั้นค่ะ